คลิปนี้จะเป็น Pick a Card นะคะ ให้คุณเลือกหมายเลข 1 2 3 นะคะ จะมีโชคในวันที่ 1 พฤศจิกาไหมนะคะ 1 2 3 นะคะ หมายเลขที่ 1 คุณจะมีโชคเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์วันนี้ไหมนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการชนะและสามารถได้เงินได้นะคะ เพียงแต่ว่าเงินอันนี้ไม่ใช่ยอดที่จำนวนสูงมากนักนะคะ และเลขที่โดดเด่นสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นั่นก็คือหมายเลข2กับเลข7นะคะ คุณสามารถยิงเลข2กับเลข7ดูนะคะ จะเป็นเลขนำโชคสำหรับคุณนะคะ ต่อไปคนที่เลือกไพ่ number 2นะคะ ดูซิจะเป็นโชคของคุณไหมแม่วันนี้แม้ไพ่จะดีแต่ไม่ได้สื่อในเรื่องของการได้นะคะ วันนี้คุณเลือกไพ่หมายเลข2ไม่ใช่โชคในเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของการงานมากกว่า ดังนั้นตอบว่าไม่ได้ สุดท้ายคนที่เลือกไพ่หมายเลข3ดูซิจะมีโชคไหมอันนี้มีโชคนะคะ ยินดีด้วยนะคะ และเลขประจำตัวสำหรับคุณนั่นก็คือเลข8ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ มาเจอกันใน EP ต่อไปนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า